ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่รักแล้วก็เคารพทุกๆท่านเลยนะครับผมก็กลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง São Paulo ฟุตบอลที่สวยงามของเราได้รับคำชื่นชมพอสมควรเลยนะครับผมสำหรับฟอร์มการเล่นของเจ้าโจนาธารเข็มดีกองหลังจากสโมสรราชบุรี เอฟ ซี นะครับที่ช่วยให้ทีมนั้นเก็บคลีนชีทไม่เสียแม้แต่สักประตูเดียวนะครับในเกมที่บุกไปเยือนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วได้ผลเสมอออกมาศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับในศึกรีโวไทยลีกนั้นล่าสุดนะครับผมโดยหลังเกมนะครับผมเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ถึงเกมดังกล่าวผ่านสื่อโซเชียลมีเดียของตัวเองนะครับก่อนที่ในโพสต์ดังกล่าวนะครับจะมีแฟนบอลจำนวนไม่น้อยเลยที่ให้ความหวังว่าเจ้าส้มเช้งโจนาธารเข็มดีนั้นจะกลับมาลงสนามให้กับทีมชาติไทยอีกครั้งหนึ่งในยุคใหม่ของมาซาทาดะอิชิอิจนแข้งดาวรุ่งในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับผมได้ออกมาตอบกับแฟนบอลที่ออกมาคอมเมนต์ว่าหวังว่าจะได้รับการเรียกตัวจากอิชิอิและเจ้าตัวนั้นยังได้ตอบกลับสั้นๆว่าหวังถึงโอกาสเช่นนั้นเหมือนกันสำหรับโจนาธานเข็มดีนะครับผมได้ออกมาให้เหตุผลในการเลิกเล่นทีมชาติไทยไปก่อนหน้านี้ว่าโดยเขานั้นอยากโฟกัสผลงานกับสโมสรและต้องการที่จะพักประมาณ สองถึงสาม ปีหรืออาจจะไม่กลับมาอีกเลยก็เป็นไปได้ในช่วงที่ทัพช้างศึก ยู ยี่สิบสาม ที่ตัวเขานั้นลงเล่นนะครับผมพลาดคว้าเหรียญทองและทำได้เพียงคว้าเหรียญเงินในซีเกม สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมานี้นะครับผมหลังจากที่ทีมชาติไทยของเรานะครับจบศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียที่ผ่านมาเนี่ยอีกประเด็นหนึ่งที่แฟนบอลพูดถึงนั่นก็คือเรื่องกองหลังนะครับผมโอ้โหการที่จะหากองหลังมายืนประจำการในคลาสของฟุตบอลเอเชียเนี่ยมันยากเหลือเกินนะครับขนาดตัวไหนที่คิดว่าแน่ๆอะไรต่างๆเนี่ยก็ยังดูชักช้าอืดอาดยืดยาดไปหมดนะครับและด้วยสไตล์การเล่นที่เข้าถึงเนื้อเข้าถึงตัวดุดันมี Impact ของเจ้าโจนาธานเข็มดีเนี่ยนะครับผมก็ทำให้แฟนบอลไทยนั้นนึกถึงตัวเขากันมากๆเลยนะครับและแถมตัวเขาได้ออกมาตอบกลับแบบนี้อีกนะครับแฟนบอลชาวไทยเนี่ยก็คงจะมีหวังไปตามๆกันว่าตัวเขานั้นจะหวนกลับมาช่วยทีมชาติไทยของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับตัวผมนั้นก็หวังแบบนั้นเช่นเดียวกันนะครับผมโอ้โหด้วยสรีระรูปร่างสูงใหญ่แข็งแรงกำยำอายุยังเล็กยังน้อยนะครับมีเวลาพัฒนาได้อีกไกลๆนะครับแถมในนัดล่าสุดที่เจอบุรีรัมย์เนี่ยก็เรียกได้ว่าสุดจัดสุดจริงเหมือนกันนะครับผมยืนแน่นยืนเป็นกระแพงยักษ์ปักหลักให้ราชบุรีไม่เสียประตูเลยครับผมก็ต้องมารอรุ้นกันต่อไปนะครับสำหรับเจ้าลูกโซ่ว่าจะกลับมาสู่ทีมชาติไทยของเราหรือไม่นะครับเอาละครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรายงานข่าวสารประจำวันก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเล็กของผมด้วยนะครับรวดเร็วกระชับฉับไวไม่ยืดเยื้อก็ต้อง São Paulo ฟุตบอลที่สวยงามของเรานี่แหละครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ